จ้าสวัสดีจ้าก็พบกับอีนางบานเช่นเคยนะจ้า ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้มานะจ้า ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะจ้าเอาแนวทางฮานอยพิเศษนะจ้ามาฝากเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube อีนางบานนะจ้า ฮานอยพิเศษก็จะออก ก่อนฮานอยธรรมดาเนาะจ้า ผลผลหวยจะออกห้าโมงครึ่งเนาะจ้า สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็นะจ๊ะ ฮานอยพิเศษวันนี้นะจ๊ะ เลขวิ่งสำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งนะจ๊ะ เลขวิ่งวิ่งที่ศูนย์กับสองนะจ๊ะวิ่งที่ศูนย์กับสองฟันที่ศูนย์จ้ะ วิ่งที่ศูนย์กับสองฟันที่ศูนย์นะจ๊ะ เตรียมปากกากับกระดาษไว้จดนะจ๊ะสำหรับใครที่ เข้ามาแล้วนะจ๊ะ เลขสามตัวนะจ๊ะเลขสามตัว เลขสามตัวก็จะมีศูนย์สองแปดนะจ๊ะศูนย์สองแปด ชุดสองตัวก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์แปด สองแปดนะจ๊ะ นี่คือฮานอยพิเศษของวันนี้ แล้วก็เลขจากความฝันเนาะจ๊ะเลขจากความฝัน ฝันเห็นพระสงฆ์นะจ๊ะฝันเห็นพระสงฆ์ พระสงฆ์บอกให้ซื้อเก้าเจ็ดเนาะจ๊ะ พระสงฆ์บอกให้ซื้อเก้าเจ็ดในความฝันเนาะจ๊ะฝันเห็นพระสงฆ์เนาะจ๊ะพระสงฆ์บอกให้ซื้อเลขเก้าเจ็ดเนาะจ๊ะ แล้วก็เลขเกี่ยวกับพระสงฆ์เนาะจ๊ะดูทำนายฝันเลขที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ก็จะมีเจ็ดแปด สองเจ็ด แปดแปดแล้วก็แปดเก้าเนาะจ๊ะนี่คือเลขที่เกี่ยวกับพระสงฆ์นี่คือเลขความฝันต่างหากเนาะจ๊ะ เผื่อมีใครชอบเนาะจ๊ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะจ๊ะรักตัวไหนชอบตัวไหนก็เลือกเอาไปซื้อเอาเนาะจ๊ะเผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกันเนาะจ๊ะ สำหรับคนไหนที่จดไม่ทันเนาะจ๊ะ นะจ๊ะฮานอยพิเศษลืมลงวันที่นะจ๊ะ ลืมลงวันที่วันนี้วันที่ สอง เมษายน ฮานอยวันฮานอยพิเศษของวันที่สองนะจ๊ะ ลืมลงวันที่เดี๋ยวจะสับสน จ้ะ ฮานอยพิเศษของวันที่ สองเมษายนเนาะจ้ะ เลขวิ่งนะจ๊ะวิ่งที่ศูนย์กับสองนะจ๊ะฟันที่ศูนย์ ชุดสามตัวก็จะมีศูนย์สองแปดนะจ๊ะศูนย์สองแปด ชุดสองตัวก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์แปด สองแปดนะจ๊ะ เลขจากความฝันเนาะจ้ะฝันเห็นพระสงฆ์พระสงฆ์บอกให้ซื้อเก้าเจ็ดเนาะจ้ะ พระสงฆ์บอกให้ซื้อเก้าเจ็ดนะจ๊ะ ทำนายฝันเลขเกี่ยวกับพระสงฆ์ก็จะมีเจ็ดแปด สองเจ็ด แปดแปดแล้วก็แปดเก้านะจ๊ะ เพื่อนๆที่ติดตามก็แคปไว้นะจ๊ะแคปไว้ไปซื้อเผื่อมีตัวไหนที่เราชอบนะจ๊ะ เผื่อตรงกันกับตัวที่เราชอบ ลองเอาไปซื้อดูนะจ๊ะตัวละห้า ห้าบาทสิบบาทพอได้ลุ้นนะจ๊ะ จ้ะนี่ก็เป็นแนวทางฮานอยพิเศษของวันที่สองนะจ๊ะ ก็ ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามช่องอีนางบานนะจ๊ะจงมีความสุขความเจริญนะจ๊ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะก็รักษาสุขภาพด้วยกันทุกๆคนนะจ๊ะ ก็นี่คือความหวังคนจนเนาะจ๊ะนี่เป็นแนวทางแนวทางฮานอยเอามาฝากช่วงนี้ก็ขาดรายได้กันไปเยอะเพราะไม่ได้ทำงานนะจ๊ะ นี่คือที่พึ่งทางหนึ่งนะจ๊ะเผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกันก็ขอให้แฟนช่องอีนางบานทุกๆท่านเนาะจ๊ะถูกหวยฮานอยพิเศษในวันนี้ด้วยกันทุกๆคนเนาะจ๊ะ สวัสดีจ้า